ทำน้ำซุปกี่ทีก็ไม่ใสสวยสักทีนะคะ วันนี้มาแจกเทคนิคการทำน้ำซุปให้สีสวยแล้วก็ใสน่าทานนะคะสำหรับเทคนิคนี้นะคะ มาแจกพี่ๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ เราจะล้างกระดูกให้สะอาดนะคะ แล้วน้องระหว่างล้างนะ น้องจะตั้งน้ำอย่างเงี้ยให้ร้อนนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะราดตัวกระดูกให้มันมีความสุกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า ทำไมเราต้องเอาน้ำร้อนนะคะ ลวกกระดูกให้สุกก่อนที่จะทำเดี๋ยวทุกคนจะเห็นเลยว่าอ๋อเพราะฉันไม่ได้ลวกก่อนที่จะใส่ลงไปในหม้อนะคะทำให้น้ำซุปเราขุ่น ไม่ใสน่ากินนั่นเองค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครเจอปัญหาที่ทำน้ำซุปเมื่อไหร่ก็ไม่ใสสักทีนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมถ้าเราไม่ลวกก่อนน้ำเหล่านี้นะคะ จะไปอยู่ในน้ำซุปเราทำให้น้ำซุปเราขุ่นได้นะคะ บางคนบอกน้องยิ้มพี่ไม่ได้ทำน้ำซุป กระดูกหมูพี่ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่พี่จะเอาโครงไก่ไปลวกแบบนี้ได้ไหมได้ค่ะ ลองทำดูทุกคนว่า ปัญหาการที่เราทำน้ำซุปเท่าไหร่ก็ยังไม่ใสสวยสักทีนะคะ อยากให้น้ำซุปเราใสน่ารับประทานนะคะ เทคนิคนี้วันนี้เอามาแจกให้พี่ๆพอเราลวกกระดูกเสร็จแล้วนะคะ เราใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ปรุงรสชาติตามสูตรของพี่ๆเลย แต่ที่ทุกคนเห็นจะเป็นผงซุปสำเร็จของน้องๆที่ร้านนะคะ ร้านยิ้มน้องจะใช้ผงซุปสำเร็จแบบนี้นะคะหนึ่งถุงต่อหนึ่งหม้อ น้ำในหม้อนี้ปริมาณประมาณสี่สิบลิตรนะ น้องใส่ตะกร้อเพราะอะไร ถ้าเทลงไปที่ก้นหม้อเลย แล้วเราต้องคอยคนนะทุกคน อันนี้คือเทคนิควิธีการทำยังไงให้ตัวเครื่องปรุงเรานะคะ มันไม่ได้ตกไปถึงก้น เพราะว่าก้นเราอ่ะ มันจะมีเปลวไฟอ่ะทำให้ตัวผงซุปนี้อาจจะไหม้ได้ แล้วทำให้น้ำซุปเราอาจจะมีกลิ่นไหม้ได้นะ เทคนิคนี้ก็คือน้องจะเทใส่ตะกร้อลวกลูกชิ้นก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องปรุงต่างๆละลายในน้ำซุปเลย หลังจากนั้นนะคะเป็นเทคนิคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือการไล่ฟองต่างๆที่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ไล่ออกให้หมดนะ หลังจากนั้นเราจะรู้ว่าฟองหมดแล้วก็คือจะมีไขมันของกระดูกลอยขึ้นมา ของวิธีสุดท้ายของร้านยิ้มเลยคือใส่พริกไทยและรากผักชีลงไป นี่ถือว่าเสร็จสิ้นในการทำน้ำซุปในแต่ละวันตอนเช้าก่อนเปิดร้านนั่นเองค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ พิกัดผงซุปอยู่ในตะกร้านะคะ มีแบบ ยี่สิบ ลิตรกับ สี่สิบ ลิตรนะคะ ทุกคนลองเลือกดูนะ พร้อมขั้นตอนการทำจ้า